I'm Certified by ARIT การรับรองทักษะที่คนยุคดิจิทัลต้องมี เป้าหมายในชีวิตของคุณตอนนี้คืออะไร ถ้าเป้าหมายของคุณนะคะ คือความต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เติบโตทั้งการงาน การเงิน มีอิสระไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ Entrepreneurship and Small Business Certification หรือ ESB การรับรองทักษะที่จะพาคุณก้าวไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ESB คือหนึ่งในใบประกาศนียบัตรรับรองความรู้พื้นฐานของผู้ประกอบการ ที่เน้นเพื่อให้เกิดความเป็นเลิศทางธุรกิจ และจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการเตรียมตัว เพื่อพัฒนาทักษะในการจัดการธุรกิจ SME อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณสามารถสอบผ่าน ESB ได้ในด่านแรก ก็จะถือได้ว่ามีความรู้และความเข้าใจทางธุรกิจ เพียงพอที่จะเริ่มต้นดำเนินธุรกิจของตนเองได้ โดยวัตถุประสงค์หลักของการทดสอบประกอบไปด้วย 4 หัวข้อใหญ่ ๆ ดังนี้ค่ะ หัวข้อแรก การทดสอบแนวคิดตรรกะของการเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจ SME หัวข้อที่ 2 การทำความเข้าใจในหลักการตลาดและการขาย หัวข้อที่ 3 เรียนรู้ขั้นตอนในการผลิตสินค้าและช่องทางการจัดจำหน่าย และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะคะ คือต้องรู้จักการวางแผนทางการเงินในธุรกิจของตนเอง ซึ่งประเด็นต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็ล้วนเป็นประเด็นสำคัญของการทำธุรกิจ โดยการทดสอบของ ESB นะคะ ก็จะมีเป้าหมายเพื่อช่วยเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ ผ่านโจทย์การจำลองสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณจะต้องพบเจอในการทำธุรกิจในฐานะ SME ช่วยให้ผู้ทดสอบฝึกความสามารถในการจัดการทรัพยากร แก้ปัญหาทางการตลาด ตลอดจนฝึกการคำนวณ คิดวิเคราะห์การวางแผนทางการเงินได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยภายหลังจากการทดสอบนะคะ ผู้ทดสอบจะได้รับใบรายงานผลการทดสอบ ที่จะช่วยวิเคราะห์จุดแข็งของเรา และเรียนรู้จุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงได้ทันทีหลังการทดสอบอีกด้วย เพราะในโลกของธุรกิจ ประสบการณ์และทฤษฎีต้องไปควบคู่กันนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องกล้าที่จะเริ่มต้น และถึงแม้ว่าคุณนะคะจะยังไม่มีประสบการณ์จริงในการทำธุรกิจ ESB ก็จะเป็นเครื่องการันตีความพร้อมสู่โลกของการเป็นผู้ประกอบการให้กับคุณค่ะ